อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เปิดคะแนนความสามารถเด็กปืน อาร์เซนอลพลาดท่าทำได้แค่บุกเสมอนักบุญ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อารอนแรมเดล หก คะแนน จริงๆก็ไม่ได้เจองานหนักอะไร ลูกยิงของเซาแธมป์ตันส่วนใหญ่มาตรงตัว แต่มาเจอหนเดียวจังๆ แล้วก็เสียประตูเลย วิลเลียมซาลิบา หก คะแนน มีจ่ายขึ้นหลังพลาดไปเข้าทางกองหน้าของเจ้าถิ่นแบบง่ายๆ ดีที่ไม่โดนลงโทษ สมาธิของซาลิบาดูไม่ค่อยดีและดูเหนื่อยไปหน่อย จังหวะเพลสก็ทำได้ไม่ชิดเท่าไหร่ ยังประตูที่โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้เขาหลุดตำแหน่งไป กาเบรียลมากันเยส เจ็ด คะแนน ลูกกลางอากาศของกาเบรียลแข็งแกร่งดีทีเดียว หลายครั้งที่เจอกดดันจากทั้งลูกเตะมุมและลูกทุ่มไกล แต่กาเบรียลก็ป้องกันได้ดี ข้อผิดพลาดก็ไม่มีให้เห็นเลย เบนไวท์ หกจุดห้า คะแนน เป็นคนเติมทะลุเข้าไปเปิดบอลให้ชาก้าวิ่งเข้ามายิงประตูแรก เกมรับยังทำได้ตามมาตรฐานของตัวเอง จังหวะตัวต่อตัวก็ยังเอาริมเส้นเซาแธมป์ตันอยู่ มีจังหวะที่เสียประตูตีเสมอ ที่ไว้ไม่ทันสังเกตอาร์มสตรองที่สอดเข้ามา ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ หก คะแนน ยึดตำแหน่งแบ็คขวาไปยาวๆ สำหรับช่วงนี้ โทมิยาสึเกมรุกของเซาแธมป์ตันก็เน้นมาจากการเจาะทางฝั่งของโทมิมากกว่าเมื่อเทียบกับอีกฝั่ง ถ้ามุมเรื่องเกมรับโทมิเล่นได้ดี แต่แง่ของการขึ้นเกมดูจะไม่ถนัดเท่าไหร่ โทมัสปาเต ห้าจุดห้า คะแนน หลายครั้งที่เล่นจังหวะมากเกินไป ทำให้กลายเป็นจ่ายเสียง่ายๆนับครั้งไม่ถ้วน และมีอีกหลายครั้งที่มีช่องจ่ายแต่ปาเต้เลือกจะดึงกลับ อาจจะต้องมี Invert Full Back แบบซิเซนโก้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ กรานิชาก้า หกจุดห้า คะแนน ยิงด้วยเท้าขวา สอง นัดติดต่อกัน เฉียบคมไม่แพ้นัดก่อนกับ พี เอส วี ส่งผลให้ทีมขึ้นนำเร็ว หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ต้นเกม ครึ่งแรกชาก้ายังดูคึกคัก แต่ครึ่งหลังก็ดูจะเร่งไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน เพราะเป็นคนที่เล่นต่อเนื่องที่สุด มาร์ตินโอเดการ์ด เจ็ด คะแนน มีโอกาสได้ลุ้น สอง ประตูตั้งแต่ต้นเกม แต่ซัดหน้ากรอบเขตโทษหลุดกรอบออกไป การสร้างสถานการณ์ให้เพื่อนของโอเดการ์ดทำได้ดีหลายครั้ง ทั้งการจ่ายให้เกซุส สอง ครั้ง และเอ็ดดี้อีกครั้ง บุคโยซาก้า ห้าจุดห้า คะแนน ลากเลื้อยไม่ค่อยออกสำหรับชาก้าในวันนี้ ถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แถมโดนเหลืองข้อหาพยายามพุ่งล้ม ครึ่งหลังบทบาทน้อยลงไปเยอะ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ หก คะแนน จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงครึ่งแรกถือว่าทำได้ดี มีหลุดไปถึงเส้นหลังอยู่หลายครั้ง แต่จังหวะเปิดกลับมาไม่โฟกัสกับเพื่อน ครึ่งหลังมาร์ติเนลลี่หายไปจากเกม กาเบรียล เคซุส หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกมีโอกาสลุ้นประตูจังๆสองครั้ง ครั้งแรกซัดหลุดเข้าข้างตะข่าย อีกครั้งทำชิ่งกับโอเดการ์ดก่อนซัดเต็มเท้าแต่ติดผู้รักษาประตู ครึ่งหลังได้ดุดเดี่ยว แต่ก็โดนบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้หวุดหวิด เคซุสต้องเฉียบคมกว่านี้ในจังหวะยิง เพราะดูจากโอกาสเขาควรจะต้องมีสักลูก แต่วันนี้ก็น่าเซ็งกับการทำหน้าที่ของกรรมการ เคซุสเจอล็อกคอทุกจังหวะ แต่กรรมการปล่อยผ่านตลอด ตัวสำรอง เอ็ดดี้ เอ็งเคเทีย หก คะแนน ลงมาสร้างความแตกต่างได้น้อย ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีมีโอกาสยิงครั้งเดียวที่ฉลับหลุดเสาออกไป หลายจังหวะที่พาบอลไปเองแต่ก็ไม่ค่อยรอด ฟาบิโอ เวร่า ห้าจุดห้า คะแนน แรงปะทะเป็นรองผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันชัดเจน เจอเบียดเจอแซะและเสียจังหวะตลอด บอลที่จังหวะจะได้จากเวร่าก็เปิดแบบไม่ได้ลุ้นอะไร มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไม่กล้าบอกว่าตัวเองคือเต็งแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เพราะเส้นทางอีกไกลกว่าจะถึงแมตช์ที่ สามสิบแปด ดังนั้นสถานการณ์ยังพลิกได้อีกหลายตลบ อาร์เซนอลผลงานร้อนแรง ชนะ เก้า จาก สิบ นัดแรกที่ลงเตะโดยแพ้ไปแค่ครั้งเดียว มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนมากกว่าแมนซิตี้ รองจ่าฝูงอยู่ สี่ แต้ม ซึ่งหากจบซีซั่นนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์ ทว่าความจริงคือเหลืออีก ยี่สิบแปด นัดที่ให้ลงสนาม ดังนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้สารพัดเรื่องราว ทั้งดีและร้ายต่อขุมกำลังของเขา ก็จะพยายามมองแบบเกมต่อเกม การจะเป็นแชมป์มันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งการทำผลงานของผู้เล่น ปัญหาการบาดเจ็บ เรื่องไม่คาดฝัน ระหว่าง ฟีฟ่า เวิลด์คัพ มีคำถามเต็มไปหมดที่ยังไม่สามารถตอบได้ในเวลานี้ เรามีแผนที่จะเก็บผลการแข่งขันอันเหมาะสมให้ดำเนินต่อไปแบบที่เป็นเวลานี้ เราจะหมุนเวียนขุมกำลัง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนทั้ง สิบเอ็ด คนในทุกๆ สาม วัน แบบนั้นมันบ้าเกินไป และไม่มีขุมกำลังมากพอที่จะทำแบบนั้น ตัวเอาฟิลแค่ สิบห้าถึงสิบหก คนในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์หลังมานี้ ดังนั้นก็ต้องแบกสังขารแข่งกันไป นัดถัดไปอาร์เซนอลจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน เอเชียนแฮนดิแคป จ่าฝูงต่อ หนึ่ง ลูกลบสิบ สกอร์รวม สอง ลูกครึ่งควบสาม กรานิชาก้ากองกลางตัวเก่งของอาร์เซนอลระบุว่าทีมต้องการอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หวังว่าทีมจะพักเบรกก่อนเข้าสู่ช่วงฟุตบอลโลกด้วยตำแหน่งผู้นำของพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ พวกเขาชนะ เก้า จาก สิบ เกมที่ลงเล่นได้ ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สามสิบ คะแนนเต็ม หลังจากฝูงด้วยผลงานดีที่สุดเท่าที่สโมสรเคยทำได้ และมีระยะห่างจากแมนซิตี้ สี่ คะแนน หลังลงเล่นเท่ากันด้วยจำนวน สิบ นัด แน่นอนเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุด คุณก็อยากรักษามันเอาไว้ให้นานที่สุด ถ้าเราสามารถรักษามันไว้ได้ จนกระทั่งถึงฟุตบอลโลก มันคงเป็นการพักเบรกที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับพวกเรา และทีมจะมีการเตรียมแผนงานกันต่อไปสำหรับเดือนมกราคม เรามีผลงานในเกมเหย้าดีมากและดีเสมอมา แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเล่นได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นมาก และมีรูปแบบการเล่นหลากหลายขึ้นในการแก้ปัญหา ตั้งแต่มิเกลเข้ามาสู่ทีม และมีทางเลือกในการแก้ปัญหาในเกมหลายแบบ เรามีแผนสองและแผนสามในเกมเดียวกัน ผมคิดว่าตัวเองเล่นได้ดีมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ แต่ในเวลานี้มันแตกต่างออกไป ผมมีประสบการณ์มากกว่าเดิม ผมไม่ใช่คนฉลาดอะไร แต่ก็ไม่อยากโดนระบุว่าเป็นคนโง่ แต่ด้วยการลงเล่นด้วยอายุ ด้วยสิ่งที่อยู่รอบตัวที่ผ่านมา มันหล่อหลอมให้คุณเป็นผู้เล่นที่แตกต่างไปจากเดิม เป็นคนที่ไม่ใช่คนเดิม ผมมีความสุขมากในช่วงเวลานี้ เป็นในแบบที่ผมฝันอยากจะให้เป็น ผมอายุ สามสิบ แล้ว แต่ผมไม่ได้มากังวลอะไรกับสิ่งที่ยังไม่เกิด โค้ชและทีมงานรู้จักผมว่าเป็นอย่างไร ร่างกายของผมอยู่ในสภาพไหน และผมต้องมองตัวผมเองด้วย การที่เราชนะอย่างต่อเนื่องมันเป็นเรื่องที่ดี ทำให้อะไรมันง่ายขึ้น ส่วนเรื่องอื่นอย่างฟุตบอลโลก อนาคต อะไรแบบนั้น ผมไม่ได้คิดถึงด้วยซ้ำ ผมไม่คิดอะไรนอกจากเรื่องเมื่อลงสนามไปแล้ว นี่คือฟุตบอล หนึ่งวินาทีหลังจากลงสนามไป มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับจังหวะเข้าบอล ห้าสิบห้าสิบ มันก็คือเอาเท้าไปเหยียบบนความเสี่ยงอยู่แล้ว ด้วยอายุที่มากขึ้น ผมรู้จักร่างกายผมดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตอนอายุน้อยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ความคิดก็เหมือนกัน ตอนคุณอายุ สามสิบ คุณจะรู้จักตัวเองว่าร่างกายต้องการอะไรหรืออะไรที่ไม่จำเป็น คุณต้องมีคนรอบข้างอยู่กับคุณช่วยเหลือคุณ ด้วยเรื่องของการใช้ชีวิต การกินอาหารและการดูแล ผลงานของกรานิต ชาก้าในฤดูกาลนี้ สิบสี่ เกม ตัวจริง สิบสาม สำรอง หนึ่ง ทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์ในทุกรายการสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าว พิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอีวานเอนดิก้า เซนเตอร์แบ็กจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ทีมดังแห่งบุนเดสลีกามาเสริมทัพ แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีชาวฝรั่งเศส เป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญ พาทีมกรุยทางถลิงบัลลังก์แชมป์ยูฟ่า ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนมาถึงซีซั่นนี้ ด้วยสัญญาฉบับปัจจุบันของเอนดิก้ากับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่เยาวชนของโอแซ ก่อนถูกแฟรงก์เฟิร์ตฉกตัวมาร่วมทัพในซัมเมอร์ สองพันสิบแปด นับตั้งแต่ที่อดีตต้นสังกัดยังเล่นอยู่ในลีกเดิมเมืองน้ำหอม โดยเอนดิก้าสามารถยืนระยะลงเล่นให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องทันที แม้จะอายุเพียง สิบเก้า เท่านั้นในเวลาดังกล่าว รายงานจาก Evening Standard ชี้ว่ามิเกล อาร์เตต้ามีแผนต้องการเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเสริมทัพ เพื่อแย่งตำแหน่งกับกาเบรียล มากัลเยส เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการเล่นไปอีกขั้น โดยทัพไอ้ปืนใหญ่เคยมีตัวเลือกอย่างลิซานโด มาร์ติเนสอดีตกองหลังอาแจ็กเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆ ก่อนที่มาร์ติเนส จะเลือกซบตักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยชื่อของคาเวียลบาสเซีย สังกัดเรนเจอร์ เป็นอีกหนึ่งในแคนดิเดตในตลาดด้วยเช่นกัน ทั้งนี้แฟรงก์เฟิร์ตแสดงท่าทีต้องการขยายสัญญากับเอนดิก้าออกไป เพื่อรั้งตัวให้เขาค้าแข่งกับสโมสร แต่ทีมก็อาจตกอยู่ภายใต้สถานการณ์จำยอมที่จำเป็นจะต้องขายเขาออกจากทีม ตั้งแต่ตลาดเดือนมกรานี้ หากปากหลังคีแมนปัดการต่อสัญญาออกไป